เอ็มมี่ สตอรี่ สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่ นะคะ มา วันนี้ มี เรื่อง Line มาแนะนำมาบอกวิธีนะคะ คือหลายๆคนก็ยังถามเข้ามาว่ายังเอา Line ไปใส่เครื่องอื่นใส่ไม่ได้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจำอีเมลได้ไหม ที่ที่ใส่เข้าไปใน Line อะว่าจำอีเมลได้ไหม พอเขาส่งลิงก์เข้า ไอเข้าอีเมลไปแล้วเรากดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน ทำแบบนี้ให้ลูกค้าตลอดเลยอยู่หน้าร้านก็ทำได้ทุกคนนะคะ ถ้าลูกค้าจำอีเมลได้ว่าเป็นอีเมลตัวไหนเนาะ อันนี้ก่อนที่เครื่องวันนี้จะมาบอกนะคะ ก่อนที่เครื่องเราจะเสียหรือหายหรือจอแตก ถ้าเรายังอยากใช้ไลน์เดิมไปตลอด ตลอดชีวิตเราอะ ถ้าเราอยากใช้ไลน์นี้ไลน์เดิม ไม่อยากเปลี่ยนไลน์ใหม่ เผื่อวันหนึ่งโทรศัพท์หาย ตกน้ำ เสีย ซ่อมไม่ได้ อ่ะ เราจะทำแบบไหน นี่เลย ก่อนอื่นนะ เราเข้ามาตรงไลน์เราเลย ถ้าทำตามนี้ ต่อให้คุณจะโทรศัพท์เสียกี่ร้อยเครื่องพันเครื่อง คุณก็ยังใช้ไลน์เดิมของคุณเหมือนเดิม เนาะ คุณเข้ามาตรงไลน์ มันมีแบบนี้นะคะ ขึ้นหน้าตาแบบนี้ มันจะมีคำว่าหน้าหลัก แชท นี่เนาะ เลื่อนมาเรื่อยๆใช่ไหมอ่า เรามาหน้าหลัก มาตรงนี้ ตรงตั้งค่าฟันเฟืองข้างบนเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะจะให้ดูใกล้ๆ อ่ะ นี่เลย ตรงฟันเฟืองเนี่ย ตรงเนี้ย กดเลย พอเรากดเข้าไป แล้วเขาจะมีคำว่าบัญชี เห็นไหมคะ คำว่าบัญชี กดเลยนะ นี่ มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ ให้เราบันทึก เนี่ย รหัสผ่าน เข้าใจไหมคะ เนี่ย รหัสผ่าน เนี่ย ใส่เข้าไปเลย จะเอารหัสผ่านอะไร พิมพ์เลย รหัสผ่านให้มีภาษาอังกฤษอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กได้หมด อ่ะ ถ้าคิดไม่ออกเลย เบสิกเลยง่ายๆเลยเอา เลื่อนมาถึงสี่แล้วใช่ไหม ใส่ภาษาอังกฤษไปตัวที่ชอบตัวอะไร T เอา ใส่มาถึงสี่ ตัว T เห็นไหมเขาจะบอกว่ารหัสตรงกัน นี่เลย ไม่แน่ใจกดคลิกดูตรงนี้ กดดูตรงรูปตา เนี่ย เหมือนกันเป๊ะ เห็นไหม เหมือนกัน โอเค ไม่แน่ใจอีก กลัวลืมอีก กดแคปหน้าจอไว้ นี่เลย อ่ะ ถ้าทำแบบนี้แล้วจำรหัสได้แบบนี้ ต่อให้เครื่องเราจอแตกตกน้ำเครื่องหาย กี่ร้อยเครื่องพันเครื่องเรายังใช้ไลน์เดิมได้ตลอดชีวิตนะคะ กดไปบันทึก กลัวรหัสผ่านหายจำไม่ได้ จดไว้ เก็บใส่กระเป๋าตังไว้ ส่งแชทไปให้คนอื่นก็ไม่ไม่ปลอดภัยอีกแหละ ส่งแชทไปไว้ อ่ะ เอาเป็นว่าเอารหัสง่ายๆที่เราจำได้เลย เนาะ นี่เลยนะคะ เขาก็จะบอกว่าบันทึก ลงทะเบียนแล้วเนี่ย รหัสผ่านเนี่ย ลงทะเบียนแล้ว โอเค อย่างที่สอง อีเมลนะคะ นี่ อีเมล เสียงมันเข้า ตรงอีเมลนี้ ยังไม่ได้ลงทะเบียน เห็นไหม ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนาะ เราอยากลง เรากดเลย เนี่ยค่ะ อีเมล เราจะใส่อีเมลอันไหน ใส่อีเมลที่อยู่ในเครื่องไหม อ่ะ อีเมลนี้เราต้องจำรหัสผ่านอีเมลให้ได้ด้วยนะ ถ้าโทรศัพท์หาย เราก็เอาอีเมลเนี้ยไปเข้าโทรศัพท์เครื่องใหม่ ใช่ไหม อ่า โอเค เดี๋ยวนี้จะใส่อีเมลที่อยู่ในเครื่องเลย ดูอีเมลที่อยู่ในเครื่องดูแบบไหน กดลง นี่เลย Play Store ง่ายๆ มาตรงนี้ นี่เลยอีเมลที่อยู่ในเครื่องนะ นี่ เห็นไหม อีเมลที่อยู่ในเครื่อง อ่า เอาอีเมลตัวเนี้ย ไปใส่ในไลน์เมื่อกี้ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้มีปากกาจด อ่า มาตรงไลน์นี่เลยนะเมื่อกี้ ใส่ไปเลย อีเมลของเรา อย่าลืมนะ อีเมลนี้เราต้องจำรหัสผ่านอีเมลให้ได้ด้วย เดี๋ยวเครื่องหายมาเราต้องเอาอีเมลเนี้ยไปเข้าเครื่องอื่น เครื่องใหม่ อ่า นี่ อีเมลของเรา ตรง เป๊ะ เหมือนกัน ทวน ถ้ากลัวไม่ตรง ดูให้ดี โอเค ตรงแล้วก็กดถัดไปเลย เดี๋ยวเขาจะส่งรหัสผ่านมาในอีเมล เดี๋ยวเราดูนะ รหัส เนี่ย รหัสผ่านมาแล้ว เนี่ย เห็นไหมคะ กดเข้าไป เนี่ย จาก Line กดเข้าไป รับทราบ เนี่ย เห็นไหมคะ รหัสผ่าน ศูนย์เจ็ดห้าหนึ่ง พิมพ์เลย ศูนย์เจ็ดห้าหนึ่ง เนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้เลย อีเมล ลงทะเบียนแล้ว รหัสผ่าน ลงทะเบียนแล้ว โอเคนะ เข้าใจนะ หนึ่ง อีเมลตัวเนี้ยเราจดไว้แล้ว เมื่อกี้ถ่ายรูปไว้แล้วเนาะ แล้วเราก็จำรหัสผ่านได้ด้วย อีเมลเมื่อกี้ตัวเนี้ย รหัสผ่านเราก็รู้ รหัสผ่าน Line อันนี้คือรหัสผ่าน Line เรารู้เมื่อกี้เราเป็นคนใส่นะ เมื่อกี้ถึงสี่ใช่ไหม จากศูนย์ลงมาถึงสี่แล้วก็ตัว T ใหญ่ อ่ะ ถ้าเราจำแบบนี้ได้ เราใส่แบบนี้หมด ต่อให้เครื่องคุณตกน้ำจอแตกเครื่องเสียเครื่องหายคนขโมยไป คุณใช้ไลน์เดิมได้ตลอดชีวิตแน่นอน รับประกัน นะ เดี๋ยวจะลองเข้าให้ดูสักสองเครื่องแล้วกันอ่ะ มันจะ เดี๋ยวจะพิมพ์ไปว่าเราลืมรหัสผ่านนะ ว่ามันจะให้ยืนยันกับเครื่องเดิมนี่ไหม สมมติว่าเครื่องนี้จอแตกเครื่องหายอ่ะ นะ เดี๋ยวเราเรามาดูกัน อ่ะ เครื่องนี้เราไม่ได้ใช้อะไรนะ วางไว้ เดี๋ยวเราเอาเครื่องใหม่มา มาดูสิ อ่ะ นี่เลย เครื่องใหม่ นี่ เครื่องนี้เราไม่ได้ยุ่งมันนะ มันยังอยู่ที่เดิมนะ เครื่องเนี้ย เราจะเข้าสู่ระบบ เราจะไม่สมัครนะ เนี่ย สมัครไม่ต้อง เพราะว่าเราจะเข้า ไลน์เดิมใช่ไหม อยากใช้ไลน์เดิม เครื่องนี้จอแตก สมมติว่ามันจอแตกไปแล้ว เข้าสู่ระบบไปเลย เข้าด้วยเบอร์โทร เมื่อกี้เห็นไหม มันขึ้นเบอร์โทรนะ เราก็ใส่ไปเลยว่าเบอร์โทรไหน เราจำได้อยู่แล้ว ถ้าเครื่องหาย ซิมก็หายไปด้วย ไปแจ้งความ ถือใบแจ้งความที่ศูนย์เขาเขียนให้ เอ้ย ที่สน.เขาเขียนให้ ไปหาศูนย์ เอ เอส To Move บอกเขาว่าขอซิมใหม่เบอร์เดิม เดี๋ยวเขาทำให้เลย โอเคนะ อันนี้เรามีเบอร์แล้ว เราใส่ไปเลย ศูนย์แปดศูนย์ สองสี่ศูนย์สอง อ้าว สองสี่ศูนย์สองหก เก้า สามเก้า เนาะ กดไป อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องนี้นะ เพราะว่าลืมเอาซิมออกมาอ่ะ เนี่ย เครื่องนี้ไม่ได้ดูอะไรนะ เมื่อกี้ จะดูแค่รหัสตรงนี้ อ่ะ รหัสเขาส่งมาให้แล้ว เพราะว่าเบอร์มันอยู่ในเครื่องนี้นะ ก็ สาม หก สอง แปด สาม เดี๋ยว ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวจะว่ามาจับเครื่องนี้ทำไม ขอซิมเลย เดี๋ยวจะไม่เข้าใจอีก อ่ะ ไปขอซิมมาใหม่แล้ว เครื่องนี้จอแตก เครื่องเสีย คนขโมยไป อ่ะ ขอซิมใหม่จากศูนย์มาเรียบร้อย ก็เอามาใส่เครื่องใหม่ นี่ทำขนาดนี้แล้วยังไม่เข้าใจอยู่ โอ้ นี่ ขอซิมใหม่มาแล้วนะ ใส่เข้าไป ดูซิว่าซิมขึ้นไหมตรงหัว อ่า ซิมขึ้นแล้ว โอเค เครื่องนี้จอแตกนะ หายไปแล้ว เข้าสู่ระบบ ด้วยเบอร์โทร พิมพ์เลย ศูนย์แปดศูนย์ สองสี่หก เอ้ย สองสี่ ศูนย์สองหก สามเก้า อ่ะ กด เดี๋ยวเขาจะส่งข้อความเข้าเบอร์นี้ อ่ะ เดี๋ยวมันจะเข้าให้เลย นี่เห็นไหม เขาเข้าให้แล้ว ชื่อ Line เอมมี่ โอเค ใช่แล้วนี่คือบัญชีของฉัน โอเค กด รหัสผ่าน เมื่อกี้ เราจำได้รหัสผ่าน เราจดไว้แล้ว อ่ะ มาดูซิ เราจดไว้แล้ว โอเค เปิดสมุดแล้ว ศูนย์ ไล่ลงมาเรื่อยๆ ถึงสี่ แล้วก็ตัว ที ใหญ่ โอเค กด บันทึก ไม่ต้องเรียกคืนข้อมูลก็ได้ ขั้นตอนนี้ข้ามไปเลย ดูซิว่าจะได้ไลน์เอมมี่ไหม เนี่ย เห็นไหม มันไม่ต้องมายืนยันในเครื่องเก่าเลย ไม่ต้องมาเห็นบอกว่าให้ต้องใส่รหัสจากเครื่องเก่า เนี่ย ทำตามแบบเนี้ย ถ้าเราทำแบบเนี้ย เราได้ใช้ไลน์เดิมเนี่ยตลอดชีวิตแน่นอน นี่ ไลน์เราไหมล่ะ นี่ ไลน์เดิม เราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ยืนยันจากเครื่องนี้เลยนะ เมื่อกี้เราไม่ได้จับเลย เนี่ย ได้ไลน์เดิม อยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง อ่ะ โอเคนะ ทำได้นะ ก่อนที่เครื่องจะเสีย ตอนเนี้ยเครื่องเรายังไม่เสีย เรามาเข้ามาตรงนี้เลย บัญชี เนี่ย มาใส่รหัสผ่านตรงเนี้ย ลงทะเบียนเนี่ย ใส่ไว้ แล้วคุณจำให้ได้ แค่นั้น อีมงอีเมลคุณไม่ต้อง ถ้าคุณจำรหัสนี้ได้คือจบ อ่า บางอย่างถ้าคุณจำรหัสผ่านไม่ได้ เขาต้องให้คุณยืนยันในอีเมล เข้าใจไหมคะ ถ้าคุณจำรหัสผ่านได้ คุณไม่จำเป็นต้องไปยืนยันในอีเมล แล้วก็ไม่ต้องไปจำอีเมลอะไรให้มันยุ่งยากด้วย จำแค่รหัสผ่านให้ได้แค่นั้นจบ ตอนนี้ไลน์คุณยังเข้าได้ คุณทำซะ ง่ายๆนะคะ อ่ะ นี่นะคะ อันนี้คือเราก็ได้ไลน์เดิมนะคะ ใช่ไหม ได้ไลน์เดิม เราดูบัญชี นี่เลย อีเมลลงทะเบียนแล้ว ไอ รหัสผ่านลงทะเบียนแล้ว เครื่องนี้ คือทำแบบที่เราจำรหัสผ่านได้เนาะ อ่ะ ต่อมา เอามาอีกเครื่องนึง เครื่องนี้ เครื่องนี้เสีย พวกนี้เสียไปหมดแล้ว รหัสผ่านดันจำไม่ได้ทีนี้ ลืมรหัสผ่าน รหัสผ่านอะไร แต่อีเมลเราจำได้ เพราะว่าอีเมลนี้เราใช้ตลอด อ่ะ อีเมลจำได้ รหัสผ่านจำไม่ได้ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็ไปขอซิมใหม่เบอร์เดิม มาแล้วที่ศูนย์นะ โอเค ไปขอซิมมาแล้ว นี่นะ เดี๋ยวจะหาว่า Line มันยังอยู่เครื่องนี้นะ แต่ว่า อ่ะ นี่นะ ก็ไปขอซิมใหม่เบอร์เดิมมาเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ซิมเข้าไปเลย ใส่ซิมเข้าเครื่องใหม่นะ อ่า เครื่องนี้มันต้องได้ปิดเครื่อง เวลาเราใส่ซิมมันเครื่องมันจะ restart เนาะ อ่ะ โอเค Line ยังอยู่เครื่องนี้นะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ย Line เครื่องนี้ยังเล่นได้ แต่ว่าเครื่องนี้เราสมมุติว่ามันเสีย มันพัง จอแตก เครื่องตกน้ำ ซ่อมไม่ได้ ซ่อมไม่คุ้ม เราไปขอซิมใหม่ เบอร์เดิมมาแล้ว เพราะว่าเบอร์มันหายไปด้วยกับเครื่อง <laughs> อันนี้เราเอาซิมมาใส่เครื่องใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า สัญญาณขึ้นแล้วเห็นไหมนะ อ่า เราก็รู้แล้วว่าเบอร์เราเบอร์อะไร เราก็ใส่อีเมลนะคะ ใส่อีเมลก่อน ใส่อีเมลเข้าไปในเครื่องก่อน เพราะว่าเขาจะส่งรหัสผ่านไปในอีเมลนะ เราจะทำให้ดู Line เนี่ย เราได้ Line มาแล้วใช่ไหมอ่า เข้าสู่ระบบเหมือนเดิม เข้าด้วยเบอร์โทร อ่า อนุญาตให้หมด เพราะว่าเป็นมือถือเครื่องใหม่ เบอร์โทรเรา ศูนย์แปดศูนย์ สองสี่ศูนย์สองหก สามเก้า กดถัดไป มันจะส่งรหัสผ่านมาในเบอร์นะคะ โอเค กดตกลงเลย เห็นไหมคะ รหัสผ่านมาเรียบร้อย เห็นไหม Line เป็นเอมมี่ โอเค เขาถามว่าอันเนี้ยใช่บัญชีของคุณไหม ใช่ Line ของคุณหรือเปล่า ใช่ เขาถามแล้วเห็นไหม รหัสผ่าน เราจำไม่ได้ โอ้โห รหัสผ่านจำไม่ได้อะ มันนานแล้วทำยังไงดี กดลืมรหัสผ่านไปเลย อ่ะ กดเลย เห็นไหมคะ เขาจะให้เราใส่อีเมลนะ อ่ะ ใส่อีเมล โอเค เราจำได้อยู่แล้วอีเมลของเรา เพราะว่าเราถ่ายรูปไว้แล้ว <laughs> แต่ว่ารหัสผ่านเราลืมเนาะ เครื่องนี้เนาะ โอเค เราจำอีเมลได้นะ เพราะว่าอีเมลนี้เราใช้ตลอดเลย เราจำได้ อ่ะ ใส่ไปเลย gmail จุด com อ่ะเช็คให้เรียบร้อยว่าตรงไหมอ่ะไม่ตรง ไม่ถูกต้อง G โอเค อีเมลตรงกันแล้วกดตกลงเลยนะ กดเลย เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเขาส่งรหัส เอ้ย เขาส่งวิธีการเปลี่ยนรหัสไปยังอีเมลของคุณ โอเค ส่งไปแล้ว เราก็เข้าไปดูเลยอีเมลนะ อีเมลนี่เลย อ่า กด เห็นไหมคะ อีเมลยังไม่มีเครื่องใหม่ไง เรายังไม่ได้ใส่เลย เพิ่มอีเมล นี่นะ Google อ่า เราก็พิมพ์ไปเลยสิคะ อีเมลของเราอีกรอบหนึ่ง G H อ่า นี่เขาขึ้นมาแล้ว บางคนไม่ขึ้นก็พิมพ์ให้มันเสร็จนะ อันนี้ขึ้นมาก็เลยขออนุญาตที่จะเลือกเลย เห็นไหมคะ อีเมลตรงกันนะ กดถัดไป ใส่รหัสผ่านอีเมลค่ะ รหัสผ่านอีเมลใส่เลยนะ ขออนุญาตใส่ก่อนนะ ของเราเราจำได้เราใส่เลยอ่า ใส่รหัสผ่านอีเมลเสร็จเรียบร้อย กดถัดไป กดฉันยอมรับ เราดูซิว่าเขาส่งอีเมลมาให้เราแล้วใน ในเมลเนี้ย ให้เราเปลี่ยนรหัสผ่าน Line อะมาหรือยัง กดยอมรับ ไม่แปลกหรอกเนาะ บางคนรหัส Line แค่นิดเดียวจำไม่ได้ แต่ว่าอีเมลเราจำทั้งอีเมลได้ จำทั้งรหัสผ่านอีเมลได้ โอ้ <laughs> ทั้งที่รหัส Line แค่นิดเดียวเอง อ๋อ บางคนก็ไม่แปลก เพราะว่าเขาใช้ เขาใช้อีเมลบ่อย เขาก็เลยจำอีเมลเขาได้เนาะ อ่ะ โอเค อันนี้เราจำอีเมลได้แล้วนะ เราเข้าไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ เห็นไหม Line เขาส่งมาให้เราแล้ว เนาะ เราก็กดเข้าไปเลยสิคะ รออะไร นี่ เขาส่งลิงก์มาให้เราแล้ว เขาบอกว่าลิงก์เนี้ยใช้ได้แค่ภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ โอเค กดเลย ยอมรับ อ่ะ ได้สี่ก็ได้อ่ะ ได้ก็ได้อ่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ ตั้งรหัสผ่านใหม่กดนะ รหัสผ่านใหม่มีภาษาอังกฤษ หนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้ โอเค เบสิกง่ายๆ กันลืม ไปเลย ถึง อ่ะ ถึงสองแล้วกันรอบนี้ ตัวอะไรที่ชอบ ชอบ O แล้วกัน ง่ายดี O โอเคก็ได้อะ O อ่ะ ใช่ไหม ใส่ O ไปแล้วนะเมื่อกี้ จดไว้แล้ว เดี๋ยวลืม อ่ะ จดก่อน ศูนย์ ลง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง O ใหญ่ โอเค กด ตกลง เปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อย ตกลง อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เข้า Line รหัสผ่าน เราจดไว้แล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ่า ง่ายๆ O ใหญ่ เช็คอีกรอบนึง กดรูปตาขึ้นมา เช็ค ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง O กดไปเลย เห็นไหม นี่ <laughs> หลายๆคนบอกว่าส่งลิงก์กดลิงก์แล้วยังไม่ได้ กดลิงก์ตามแล้วยังไม่ได้ เนี่ย เราลืมรหัสผ่านหรือเปล่าที่เราใส่ไปเมื่อกี้เราไม่ได้จดไว้หรือเปล่า คุณกลับไปดูย้อนใหม่นะคะ คุณใส่ Line คุณใส่อีเมลอ่ะ อีเมลถูกไหม บางคนทำไมอีเมลมันไม่มีไอข้อความส่งมาให้เลยจาก Line ให้เราเปลี่ยนรหัสผ่าน เพราะว่าอีเมลนั้นอ่ะคุณไม่ได้ผูกกับ Line ไง คุณผิด ผิดอีเมล ถ้าอีเมลถูกเห็นไหม มันส่งเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดลิงก์ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน แค่นี้ อีกบางคนบอกว่า ใส่แล้วตามลิงก์แล้ว กดเปลี่ยนรหัสผ่านแล้ว พอเอากลับมาใส่มันก็ใส่ไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้น่าจะคิดว่าน่าจะลืมรหัสผ่าน พอใส่แล้วก็ลืมแบบเนี้ย อ่ะ อันนี้นะคะ ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไป ตกลง กดไป ดูนะว่าจะได้เอมมี่เหมือนเดิมไหม อ่ะ นี่เลยเป็นไง เอ็มมี่ เห็นไหม ใช้ไลน์นี้ได้ตลอดชีวิต ถ้าเราจำหนึ่งรหัสผ่านได้ สอง จำอีเมลได้ และจำรหัสผ่านอีเมลได้ ยังไงคุณใช้ไลน์เดิมได้ตลอดชีวิตแน่นอน รับประกันไม่ว่าเครื่องคุณจะเป็นอะไร มาเครื่องจอแตกซ่อมไม่ได้ เครื่องหาย เครื่องตกน้ำ เครื่องตกท่อ อะไรสารพัด คุณใช้ไลน์เดิมได้หมดทุกอย่าง เนี่ย คุณเข้ามาตรง เนี่ย ฟันเฟือง กดบัญชี เนี่ยค่ะ คุณมาตั้งรหัสผ่านตรงนี้ คุณจำรหัสผ่านตรงนี้ได้คือจบเลย กับคุณมีเบอร์เดิมคือจบ คุณไม่ต้องไปจำอีเมล อันเนี้ยขั้นตอนเนี้ยคือ คุณจำรหัสผ่านไม่ได้ คุณก็เลยต้องได้ทำรหัสผ่านใหม่ คือกดลืม แล้วเขาก็จะส่งเข้าอีเมล เนาะ ทำให้ดูหมดแล้วนะ ตั้งแต่เครื่องนี้มาเครื่องนี้มาเครื่องนี้ นะ อันนี้เลยง่ายๆ ยังไงคุณใช้ไลน์เดิมได้ตลอดชีวิต ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ ยังไงถ้าไม่เข้าใจตรงไหนอีกก็ไอคอมเมนต์ไว้แล้วกัน เดี๋ยวมาตอบให้แบบเน้นๆ แบบละเอียดกว่านี้เลยอะ อันนี้คือละเอียดยิบเลยนะเนี่ย โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ